สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Puk Pik จะทำวิดีโอนะคะในส่วนของฉบับมือใหม่นะคะ อยากรู้จัก บิตคอยน์ นะคะ อยากจะซื้อ บิตคอยน์ นะคะ ต้องเริ่มยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปดูวิธีการที่เราอยากจะซื้อ บิตคอยน์ นะมือใหม่ต้องเริ่มต้นยังไงบ้างนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะไปซื้อนะคะ เราก็ต้องรู้จักในส่วนของ บิตคอยน์ หรือว่าสกุลเงิน cryptocurrency กันก่อนนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะสำหรับ บิตคอยน์ นะคะ พูดสั้นๆง่ายๆเนาะก็คือเป็นสกุลเงินดิจิตอลนะคะที่นะคะรันบนระบบบล็อกเชนนะคะซึ่งเป็นการ decentralize นะคะให้ทุกธุรกรรมถูกตรวจสอบจากคอมพิวเตอร์ทั่วทุกมุมโลกนะคะโดย Bitcoin เนี่ยสามารถนะคะที่จะทำการ mining หรือว่าการขุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Bitcoin เองเนี่ยแทนที่จะมีการควบคุมจากใครคนใดคนหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้เนี่ยก็จะตัดออกไปนะคะเพราะว่ารันบนระบบ Decentralized นะคะก็คือ ตัดในส่วนของคนกลางออกไปนะคะซึ่งทุกคนนะคะสามารถทำธุรกรรมได้โดยตรงนะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำธุรกรรมนะคะก็จะมีทุกคนนะคะที่ อยู่ในระบบนะคะร่วมเป็นพยานในการทำธุรกรรมตรงนี้นะคะโดยไม่ต้องผ่านตัวกลางนะคะแล้วก็ในส่วนของช่วงนี้นะคะ กระแส Bitcoin หรือว่า cryptocurrency มาแรงนะคะดังนั้นน่ะมือใหม่นะคะก็สนใจอยากจะเข้ามาลงทุนนะคะนอกจาก Bitcoin มีอะไรบ้างนะคะก็จะมีในส่วนของ Altcoin Token DeFi อะไรต่างๆนะคะที่เราสามารถเข้ามา เทรดทำการซื้อขายทำการขุดหรือว่าทำการ farming ได้นะคะแต่ว่าในส่วนของ Bitcoin เนี่ย สำหรับมือใหม่เนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ยังไงนะคะก็อันดับแรกนะคะที่เราต้องมีก่อนนะคะก็คือในส่วนของตัว Exchange นะคะหรือว่า Web Trade นะคะซึ่ง ในส่วนของการที่เราจะมี Bitcoin ได้เนี่ยเราสามารถทำได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการขุดนะคะแต่ว่าในส่วนของมือใหม่เนี่ย ถ้าการขุดเนี่ยอาจจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการขุดนะคะในส่วนของการเขาเรียกว่าลงทุนที่ค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นน่ะในส่วนของ มือใหม่นะคะก็จะแนะนำเป็นในส่วนของการซื้อเก็บไว้ใน Exchange นะก็คืออันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมี Exchange นะคะซึ่งในส่วนของ Exchange เองนะคะในโลกใบนี้นะคะมีมากกว่า พันกว่า Exchange นะคะที่ให้ดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Exchange นะคะที่มีบนโลกใบนี้นะคะ ที่มีบนโลกใบนี้นะคะตอนนี้เนี่ยใน Coin Market Cap เนี่ยโชว์อยู่ที่ประมาณ 311 นะคะ แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์อันดับ 1 ของโลกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Binance นั่นเองนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ ก็ในส่วนของ Binance นะคะ ก็มีvolume การซื้อขายที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งนะคะ ที่คนให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ยังมี rate หรือสกอร์นะคะเขาเรียกว่า feedback จากนักลงทุนนะเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของ การเริ่มต้นนะคะที่เราจะทำการซื้อบิตคอยน์เนี่ยอันดับแรกนะคะก็คืออย่างที่ Puk Pik เกริ่นนำไปแล้วนะคะก็คือเราจะต้องมี สมัครกับเว็บเทรดนะคะหรือว่าเว็บไซต์พวกนี้ก่อนนะเพื่อจะเข้าไปทำการซื้อบิตคอยน์นะคะสำหรับในไทยเองนะคะมีอะไรบ้างนะคะก็ เอายกตัวอย่างมาสัก2 exchange ในไทยนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Zipmex นะคะเป็นศูนย์การซื้อขายนะคะหรือว่าเว็บเทรดในประเทศไทยนะคะสามารถลงทุน โดยใช้เงินบาทนะคะเข้าไปซื้อตัว Bitcoin แลกเปลี่ยนได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว Zipmex เองนะคะก็ได้รับ การดูแลภายใต้นะคะของกลตนะคะมีกลตกำกับนะคะแล้วก็ในส่วนของวิธีการเนี่ยเราก็ทำการยืนยันตัวตนนะคะแล้วก็ลงทะเบียนเข้าไปในเว็บไซต์นะคะทำการฝากเงินแล้วก็สามารถทำการซื้อบิตคอยน์มาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างนะคะถ้าเราสมัครเข้าไปใน Exchange นะคะจะสังเกตนะคะด้าน ซ้ายมือตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ ตัวที่เราสามารถนำเงินเข้าไปแลกนะคะการเทรดคืออะไรนะคะก็คือการซื้อขายแลกเปลี่ยนนั่นเองนะคะยกตัวอย่างตรงนี้นะคะก็คือ BTC ต่อ TSB นะคะก็คือเวลาเราทำการฝากเงินเข้าไปนะคะเป็นเงินบาทเนี่ยถ้าเราอยากจะซื้อ Bitcoin นะคะตอนนี้เนี่ย1 Bitcoin เนี่ยก็จะเท่ากับ 183900 นั่นเองนะคะวิธีการนะคะก็ง่ายๆนะคะเราก็ ฝากเงินเข้าไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยมาที่คำสั่งซื้อนะคะแล้วเราก็ใส่จำนวน ราคา Bitcoin ที่เราต้องการซื้อนะคะแล้วก็จำนวน Bitcoin นะคะเป็น เงินนะคะ เป็นจำนวน Bitcoin นะคะหรือจะใส่สมมุติว่าเราลงทุนมา 1,000 บาทนะคะเราก็สามารถกรอกตรงนี้ได้นะคะมันก็จะคำนวณเป็น บิตคอยน์ที่เราได้รับนะคะ ก็ง่ายๆเลยเท่านี้นะคะเราก็สามารถมีบิตคอยน์ ไว้ในการครอบครองแล้วนะคะกับอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Exchange มี ในส่วนของสตางค์นะคะ สตางค์ตัวนี้นะคะก็เป็น เว็บไทยนะคะ ก็มีผู้พัฒนานะคะเป็นคนไทยแท้ๆเลยนะคะ เราสามารถนะคะถ้าไปทำการซื้อขายนะคะ ตัวสตางค์เองนะคะก็อยู่ภายใต้การคุ้มครองโดยกลต.นะคะ ก็สามารถนะคะทำการ ฝากเงินบาทนะคะ แล้วก็แลกเป็นสกุลเงินต่างๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Altcoin อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นนะคะ ก็จะมีในส่วนของ ตัว Binance นะคะ ตัวนี้เนาะที่ มือใหม่นะคะสามารถเริ่มต้นง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Binance เองเนี่ยก็เป็นเว็บไซต์อันดับ 1 ของโลกเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำการซื้อขายนะคะ ซึ่งวิธีการซื้อขายก็ไม่ยากเนาะ เมื่อกี้นะคะ Puk Pik ก็แสดงตัวอย่างไปแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือใหม่เริ่มต้นยังไงเนี่ยอันดับแรกเลยที่คุณต้องรู้เนาะก็คือถ้าเรามี Exchange ไว้แล้วนะคะ เราก็แค่ทำการยืนยันตัวตนนะคะ แล้วก็ฝากเงินเข้าไปทำการซื้อ Bitcoin นะคะ ซึ่งแล้วแต่เลยว่าเราจะเน้นถือระยะยาวนะคะ หรือว่าเล่นระยะสั้นนะคะ เราสามารถทำการซื้อขายซื้อขายแบบนี้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันทำการนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวการเข้าใช้งานเว็บไซต์พวกนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าการซื้อสินทรัพย์อื่นๆนะคะ เมื่อเทียบกับหุ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีขั้นตอนการ ทำที่ค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าในส่วนของ Bitcoin แล้วก็เหรียญ Altcoin ต่างๆเนี่ยเราสามารถฝากเงินไทยนะคะเข้าไปแล้วก็ทำการซื้อนะคะเข้ามาเก็บได้เลยนะคะ เท่านี้นะคะก็ เป็น ส่วนนะคะเริ่มต้นนะคะที่ มือใหม่เองนะคะจะซื้อ Bitcoin ต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ เพียง 3 ขั้นตอนนะคะง่ายๆที่สรุปกันไปเมื่อกี้แล้วนะคะ สมัครเว็บเทรดนะคะแล้วก็ทำการยืนยันตัวตนฝากเงินแล้วก็ซื้อ Bitcoin เท่านี้นะคะเราก็ได้ Bitcoin เข้ามาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปใช้ Exchange ไหนนะคะ Puk Pik มีลิงก์นะคะฝากไว้ทางด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะเป็นเว็บที่ ได้รับการรับรองจากกลต.นะคะเป็นเว็บอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นเว็บที่ มีฟังก์ชันดีๆให้เพื่อนๆเลือกใช้งานกันหลากหลายนะคะก็ลองเข้าไปเล่นกันดูเนาะเผื่อใครมีคำถามสงสัยตัวไหนนะคะสามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Puk Pik Channel ด้วยนะคะซึ่งในส่วนของช่อง Puk Pik เองนะคะถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูวิดีโอด้านล่างๆนะคะก็สมมุติว่าเราสนใจในส่วนของเว็บ Zipmex นะคะ Puk Pik ก็ได้ทำวิดีโอเนาะในส่วนของวิธีการฝากเงินวิธีการยืนยันตัวตนวิธีการถอนเงินวิธีการเทรดแล้วก็วิธีต่างๆเนาะที่จะเป็นเขาเรียกว่าประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก็ลองย้อนเข้าไปดูใน Channel ดูกันได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตาม Subscribe นะคะหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มของ Puk Pik ได้นะคะสำหรับวันนี้ ประมาณนี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ